เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางเทวีกลิ่นบัว ครูโรงเรียนขวาววิทยาคาร วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ขอรายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา วันที่หนึ่งเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ ดิฉันได้รับผิดชอบการสอนในรายวิชาต่างๆ ได้แก่ วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นม หนึ่ง จำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นม สอง จำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ วิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศ ชั้นม หก จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ วิชาโครงงานอาชีพ ชั้นม สาม จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ชุมนุมคณิตศาสตร์ ชั้นม.ต้น จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ชั้นม สาม จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมแนะแนวชั้นม หนึ่ง หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ชุมชนแห่งการเรียนรู้กลุ่ม สาม พี แอล ซี จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมจริยธรรม จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านจัดการเรียนรู้ ดิฉันได้ปฏิบัติหน้าที่การจัดการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โดยจัดทำแผนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐาน และตัวชี้วัดรายวิชา แล้วนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน มีการสร้างสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบใบงาน การวัดประเมินผลโดยใช้แบบทดสอบ เพื่อประเมินผู้เรียนแบบครบวงจรรอบด้าน มีการจัดบรรยากาศของห้องเรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความเรียนรู้สร้างแรงบันดาลใจ ให้กับผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข รวมถึงมีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ดิฉันได้จัดทำสารสนเทศของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยการเริ่มต้นจากการเรียนรู้ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จากการเยี่ยมบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และให้การดูแลกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ ให้คำปรึกษากับผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติงานอื่นในโรงเรียนทั้งงานพัสดุและงานที่ได้รับมอบหมายต่างๆ อย่างตั้งใจและเต็มความสามารถ ประสานความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นชุมชน บ้าน วัด และเครือข่ายต่างๆ เพื่อที่จะป้องกันแก้ไขปัญหาพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ด้านการพัฒนาตนเองและการพัฒนาวิชาชีพ ดิฉันได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยการเรียนรู้จากการศึกษาด้วยตนเอง และการเข้ารับการอบรมต่างๆ เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนางานด้านการจัดการเรียนรู้ของตนเอง และนำความรู้ความสามารถที่ได้พัฒนามานั้นไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในโรงเรียน ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ การจัดการเรียนรู้ด้วยการสอนแบบย้อนกลับ Backward Design ร่วมกับเทคนิคการใช้คำถาม เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องสถิติของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง รายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน รหัสวิชา คสองหนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ศึกษาปัญหาจากการเรียนรู้ผู้เรียน เทคนิคต่างๆ และเนื้อหาการสอน และหาแนวทางแก้ไข สอง ชี้แจงรูปแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้ การเรียนการสอนให้กับนักเรียน สร้างแบบฝึก แบบทดสอบ สาม ศึกษาประสิทธิผลของการจัดการเรียนรู้ สี่ นำข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนากิจกรรมการจัดการเรียนรู้เข้าสู่วง พี แอล ซี เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและหาแนวทางพัฒนาร่วมกัน ผลลัพธ์การเรียนรู้ที่คาดหวัง ผู้เรียนร้อยละเจ็ดสิบ มีผลสัมฤทธิ์รายวิชาคณิตศาสตร์สูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนด การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ทุกครั้งที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ดิฉันได้ดำเนินการอย่างเต็มความสามารถ โดยได้รับผิดชอบโครงการพัฒนางานการเงินและพัสดุของโรงเรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเช่น กิจกรรมเข้าค่ายพักแรม ลูกเสือยุวกาชาด กิจกรรมนำนักเรียนทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายนอกสถานศึกษา โดยให้นักเรียนกล้าคิดกล้าแสดงออกและเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนงานประชาธิปไตยในโรงเรียน การปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพครู ดิฉันมีความรักศรัทธา ความซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบต่อวิชาชีพ เป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ความด้วยความวิริยะอุตสาหะ มุ่งมั่นทุ่มเท แรงกายแรงใจ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานเป็นสิ่งสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นคนดี เป็นคนเก่ง สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นสุข